สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนทุกคนเนาะ สวัสดี สวัสดี มามามา มื้อนี้หลานพ่อแลได้หยังกิน มาเด้อ มาเด้อ ได้หยังกิน ได้หยังกิน มื้อนี้ซอยจุ๊เด้ นะ เนื้อ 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 แจ่ว แจ่วดีขมๆ ดีสำเร็จ มาเด้อจ้า มาเด้อจ้า แซ่บๆ นำกัน เนื้อ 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 ถ้าได้ซอย มาซอยให้เบิ่งเลยเนาะ มา บ่หลายยายห่าง ลงไม้ลงมือกันเลย มีดก็ใหญ่ๆ เด้ ซอยตอนใหญ่ๆ โลดเนาะ เฮ้ย เดี๋ยว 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 ขอผ่าเขานะ มันใหญ่โพด มา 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 เว้าหลายยายห่าง หลานพ่อแลขออนุญาตใส่ตะเกียบเนาะ แสบมือจ้ะ นี่ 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 มันใกล้ๆ กันเลย เนื้อ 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 ลงไปเกือก แจ่ว มาเด้อ มาเด้อ แซ่บๆ นำกัน แจ่วขม แซ่บ หอมล้างมาแล้ว พี่น้องเอ้ย ไม่ได้กินรวม แซ่บ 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 โอ้ย มื้อนี้ขอแบบเน้นๆ เน้นๆ อย่าว่ากันเด้อจ้ะ บ่ได้ใส่มือ ใส่ตะเกียบมันคักดีว่ะ เห็นบ่ ลงไปเกือก ใส่ตะไคร้พร้อมเด้อ พี่น้องเอ้ย สุดยอด แซ่บ เอาไปกิ่ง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 ในแจ่วเลย หมดขนาด ครับ ครับ มาเลยจ้ะ ข้าวไม่ต้องนะวันนี้ จัดให้เบิ่งกันชัด หลานพ่อแลใส่บีเทียม ยี่ห้อบีงัวเนาะ ขวดเหลืองๆ อะจ้ะ ฉลากเหลืองๆ บ่ได้มาให้เบิ่งนำ ขม แซ่บ เบิดเท่านั้น บ่แม่นปอบเลยจ้ะ คนๆ ลางคนว่า ระวังพยาธิเด้อ กินยาอยู่จ้ะ หั่นกินกับเขียงเลยค่ะ แซ่บ เบิ่งตอนพี่ ใหญ่บ่ใหญ่ จัด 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 แซ่บๆ แซ่บๆ หมดเท่านั้นล่ะพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ต้องขอโทษขออภัยผู้บ่กินดิบเนาะ เลื่อนผ่านไปเลยจ้ะ เฮาอยากได้เฮากินซั่นล่ะ ผู้ใดบ่กินกะบ่ต้องกินจ้ะ เอาไปลวกเอาเนาะ ถ้าบ่กินดิบก็ไปลวกเอา แซ่บ โดนกินแจ่วเนาะ เฮาบ่ได้กินทุกมื้อดอก หมดเท่านั้นล่ะพี่น้องเอ้ย เอา หลานพ่อแลป้อน เห็นแจ่วบ่เนี่ย แจ่วเพี้ย แจ่วดีขมขม ไว้หน่อยเกือกต้มเลยพุ่น ครับ มื้อนี้สิมาดึกแน่เนาะ ลงคลิปให้ดึก ครับ ไป สุดยอดเลย ผมกับพ่อผม กับผัก แซ่บ แซ่บ เนื้อหวานหวาน หั่นตะไคร้ใส่พร้อม เนี่ย เห็นบ่ ตะไคร้ เดี๋ยว เนี่ย ยามเฮากุ้ยกิน กุ้ยตอนตะไคร้ขึ้นมานำ แซ่บดี แซ่บ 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 เปิดมโหรีพร้อมเนาะ พี่น้องเอ้ย ปอบลง ครับ ไปแล้วจ้ะ กินพอหายอยากเนาะ กินหลายๆ เขาเจ้าสิว่าปอบ เขาเจ้าสิแล่นหนี อย่าฟ้าวย้านฟ้าวตื่นกันนะจ๊ะ จั่งว่าล่ะเนาะ ไผบ่กินกะกดผ่านเนาะ คลิปนี้ ไปแล้วจ้ะ หลานพ่อแลก็ขอบคุณจ้ะ ขอบคุณคนที่กดเข้ามาเบิ่งเนาะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามจ้ะ ขอบคุณหลายๆ นะจ๊ะเนาะ ให้อยู่ดีมีแฮงทุกผู้ทุกคนจ้ะ ร่ำรวยร่ำรวยเนาะ อย่าเจ็บอย่าจน ไปละ สวัสดีจ้า